สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็อยู่กับผมนะครับ9.4 bit Condem <c oughs> นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม CS:GO แบบเกมเพล์กันนะครับก็คือจะตัดต่อไปแค่แ,คแบบเชื่อที่มันแบบอืก็เชื่อที่แบบมันรอเล่นไงเออก็จะเล่นก็จะให้เห็นสีมือการเล่นของผมนะว่ากระโปกงแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเล่นเป็นโหมดแข่งขันไปเลยนะย,วยาวๆไปเลยนะท่านผู้ชมหรือเป่ผมอ่านจะไม่ตัดเลยนะมไปต,าย,ตายไปตายโค้ชเกม ด่านนูลล้นนะครับซึ่งผมชอบสัดๆไปดูกันเลยไปเลยรออะไรครับไปดีมึงตัดไปดีพูเออ <c oughs> โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็เป็นด่านเอ,อ่อดา่นานมิเลนมิลานมิเลดมิเลสมิเลน เออช่างมันเนี่ยท่านผู้ชมโอเคไปดูเลยนะผมจะไม่ตัดเลยนะผมจะให้ให้ดูสดๆเลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นโหมดแข่งขันนะถ้าไม่เชื่อให้ผมยิงเพื่อนให้ดูไหมเนี่ยนะเดี๋ยวโดนด่า go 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 โ oh. อ oh. oh. oh, ้โหบุกเลยปะล่ะ นี่แหละครับอืก็คือเพื่อนมันไม่ยอมไปผมก็กะจะเปิดให้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเออช่างมันช่างมันดูไปฮะดูไปผมจะวิเคราะห์เกมให้ดูนะผมจากการที่ดูนะตรงนี้ด้าซ้ายแล้ว มันมีตรงนั้นสองตัวและตรงที่วางระเบิดอีกตัวนึงน,นะกลายเป็นสามสี่ห้าห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสสมเจสมันคือปืนอะไรวะปืนที่มันยิงมาแกท่านผู้ชมเราได้ปืนนั้นบ้างวะทำันผ้ผมไม่ได้เลยเออนั่นดิท่านผู้ชม,มก็งงวะผมจะซื้อเป็นเกาะอนันนี้ไปนะท่านผู้ชมแล้วก็จะใช้เป็น ปืนทิชทิชเก้าอ้าวทำไมมันซื้อเออช่างมันเน,นี่ยท่านผู้ชมนี่รับที่ผมต้องตาไปดิท่านผู้มชมลาชี่อะไรอ่ะตรงนี้มีนะท่านผู้ชมหนึ่งคน เด็นเลยอยู่ขวาม,มือนะท่านผู้ชมเพื่อมันไปวางบียนะเราก็ลอไอ้ตรงนั้นแหละฉลาเพื่อมันไปวางบีิด้ย What? What the fuck? าผู้ชมคืออะไรอะมเมื่อกี้ งงว่ะเอ้ยเป็นไปได้ไง impossible ดูดิปอไะเนี่ยเอ้ยอันนี้งงจริงไอเชี่ยรายงานไม่ได้ด้วยไปเดน่ะแั๊หนึ่ง what the fuck ไอห่าเฮ้ยโปอ เจอโปะอ่ะท yeah. ่านผู้ชมงงเลยเออไม่หรอกใช่ปะวะหรือว่ามันเก่งไปวะงงวะไมเชี่อผมเมื่อกี้ก็เกือบแทงเพื่อนตัวเองไปเห็นปะจะเก่งไปไหนหนดูดิ มันเก่งเกินบางทีอ่ะคุยังมองไม่เห็นเลยเคท่านผู้ชมผมว่าตาอนนี้มั่งคือฝ่ายตรงข้างมั่งอะไรวะไอ้เหี้อ่ะไม่จ้าหมดไปไหนวะท่านผู้ชมงงว่ะเฮ้ยผมงงจริงนะเนี่ย ชื่อจ,จอโปเฉยอย่างงงสวยเพื่อนนี่ะมึงซูโปได้เมื่อไหร่ศสัตว์แฮกเกอร์แฮกเกอร์ไอ้เหี้ยกูเกียดโป้เชี่ยแม่งจะโหดไปไหน เชื่อผมไหมจะโหดไปไหนนะผมางาางว่ะท่านผู้ชมอเหม่ยปะมันฟันเพื่อนเองได้ยังไม่ได้ตั้งใจนะาท,าท่านผู้ชมเนฮ้ยไอ้เหี้ย, <c oughs> ยมึง ้ห้วยชิบหาหเยเลยเดี๋ยวผมจะฆ่าโป้ให้เดี๋ยวจบบเจอโป้ไอห่าเตะมึงควรจะตเตะไอคนที่ชื่อซูพีมนะไอซัส รู้ป่ะมึงควรจะเต่งคนที่ชื่อไอ,ไอสูพีมอ่าเอ,อี้ยเม้งโอนะเว้ยเขียนแม่แม แสดงให้เห็นนะครับว่าคนสมัยนี้แม่งไม่มีฝีมือเล่นกันใช้โป้กันยังไอ้ผมบอกเฉพาะคนที่เล่นโป้นะอันนี้ผมงงจริงเนี่ยอันนั้นมันไม่ได้โป้นะถ้าไม่ชมผมกนไม่ได้ฝีมนะือวเองแต่ไอ้เชีย่ยเนี่ยไอ้เชียเช่ยน่ะผมง,งโปทำฮี้อะไรงงเลยไอ้ซั์เอ,อ้ย เอ้ยฝสีมือไม่มีเสียเครนดีอยวกโคซัดแม่งตกตีดีไหมเนี่ยน้นนนนงองน้องแดงงว่ะไอหางบีไม่ได้เพื่อนผมมองไม่เห็นนะโอ้โห เรบร้อยดิหนึ่งสู้โป้ไม่ได้หรอกไอสัตว์กูบอกเลยกูบอกแล้วไงเพื่อนเพราะมึงสู้โป้ไม่ได้ใช่โป,ป้ปะวาท่านผู้ชมมนไม่แน่ใจนะ เกียดว่เหอไอห่าโอ้ฝีมือไม่มีผิเล่นโปล่นะเห็นปะมันยังบอกเลยว่าโมผมไม่อยากออกนะถ้าออกมันจะไม่ไม่ได้เล่น40นาทีท่านผู้ชม <c oughs> เบื่อช่างนะเนะพิ่งเจอโปรครั้งแรกนะจะ ไม่นี่ยไหแต่ถ้าเกมทีมฟอเตสแม่งเข้าใจเนี่ยจะโปล่บ่อยเต้ตกอะไรอ่ะโอ้ทำไมมึงต้องโผล่ดอวเร็วเนี่ยดูดิไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนชืม แท็กไอ้ท <c oughs> ี่สัตว์สี่มือไม่มีเล่นโปง่ง <c oughs> ดูดิเกมเซนแล้วก็ลบแล้วก็เขียนเกมเซนเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงบางทำเฮียอะไร ไอ้ส er ัสเลยเกียวโอ่ะท่านผู้ชมก็น่าจะแพ้แล้วแหละท่านผู้ชมตอนนี้ก็ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปฟรีนี้แล้วกันเราจบคลิปเลยดีปะยังแล้วกัน อยากให้ท่านผู้ชมเห็นความเยี่ยมของมันนะท่านผู้ชมนี่นะฮะจำชื่อมันเอาไว้มันชื่อว่าเดดพูปะวะไม่รู้วะตอนแรกมันชื่ออะไรวะไม่รู้ว่ะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวชื่อมันดิ นั่งขยับเด็ดเดไดเชียดงงเลย ผชมผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับนี้ก็ขอจบคลิปอีพีนท่นนี้นะวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านจำชื่อมันไว้ไอเชีย่ยเนี่ยไอสัตว์เอ้ย Long fights, it felt right. We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life. Stay And how careless we could be, and how careless we could be, and how careless Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh. This legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die. Try, I won't give up, still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed and I've got nothing left And I'm not quite there yet, but those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in I will not let them win, I won't stop till the end, no Never stopping searching, yeah. It's burning. All this passion hurts me. I took action, working, riding down these roads. No, I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing. Living all alone. No, I'm not alright. I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But. The for sale regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end. No Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me, I wanna live to hear a crowd sing. Hold my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures. I need my space now, so I can feel nothing. I live this nightmare, so But I'm scared of being poor. I'm scared of being lonely. But I'm scared of being bored. Sometimes I get really angry. And I don't know why. Sometimes I really do hate me. Can't even pick my own side, yeah. What is even going on? Why the hell do I even write songs? What the hell am I doing here, man? I guess I don't understand a thing, damn. Yeah, but maybe ignorance is bliss. Yo, I'd rather lay in the abyss. And be aware of what I missed, especially if I quit. Yeah, they say the hell is your last day. When you see what you could have became, that day would drive me insane. So I intend to stay in my lane. Yeah, I picked a path and I picked the pain. Yeah, I want it bad that won't ever change. Yeah, sometimes I'm mad, sometimes I'm okay. Yeah, I know I'll have what I want someday. I need my space now, so I can feel nothing. I live this me. So hard to be okay when everything has changed yeah it's hard to be okay when i can see everything the best part of everyone's day is on my iphone on display no matter what i do can't get away this isn't healthy, I don't feel the same. Yo, and destiny is a weird thing, yeah. Cause it's easier to believe, yeah. That everything is out of your hands. It's part of a plan, so there ain't no need to worry. Uh don't let your vision be blurry, yeah. Lock into your journey, yo. And you can start real early. You could be 13 or you could be 30. Uh, but it's your life to live, yeah. Yo, so what you got to give, huh? Yo, Better get after it! Don't you dare quit! Don't you dare, kid! You got dreams. Then you're like me, so try like me. So fight like me. Take a hold of your life and thrive like me, so you could put the nightmares to sleep like me.